สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ นี้มารีวิวเจ้านี่ครับ FZ ศูนย์ สามศูนย์ นะครับคู่ซันนะครับ นี่ในชุดที่ออกจากกองทัพเรือนะฮะนี่ครับ โอเค ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Just Toy นะครับ กล่องนี้มี ห้า ชิ้นนะครับ โมเดล สาม เสา หนึ่งฐานหนึ่งครับ ขอประกอบหน่อยนะ ก็นี่ครับจะมีอย่างนี้นะเขาแยกชิ้นส่วนกันมาครับกุศลก็เดี๋ยวผมขอประกอบไปเลยแล้วกันนะ แต่ว่าให้ให้ดูอันนี้ก่อน ตาปั๊ม นี่ โอเค ตาปั๊มไม่เหมือนเพื่อนนะเนี่ย ก็สวมอย่างนี้นะ แล้วค่อยเอาหมวกหัวมาใส่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ อ่า คราวนี้มาดู detail detail ของคู่ซันนะครับ นี่จะใส่แว่นนะ ก็เลยทำให้เห็นแววตาของเขานะครับ นี่ แล้วก็ถุงมือมีมาแล้วนะครับ เนื่องจากใส่ปิดบาดแผลของเขานะฮะ แล้วก็รองเท้าด้านหลัง เหมือนเป๊ะนะครับ คุซันนะฮะ ต่อไปมาดูเสาครับ เสาเขียนว่านี่ เขียนว่าอะไรเนี่ย M C F นะครับ นี่ แล้วก็ฐาน ฐานเป็นสีดำเพราะว่าเป็นหนังนะครับ เป็นวันพีชหนังนะฮะ มูฟวี่นั่นเองครับ ก็เลยชุดนี้เป็นสีดำนะ ก็นี่ตาปั๊ม เสาฐานตรงกัน โอเค M น่าจะมาจากมูฟวี่นะเพื่อนๆนะ ผมเดาเอา ปึ๊บแล้วใส่ เอาครับ ไปดูกันเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ